ดีไซน์มาค่อนข้างจะ แปลกหูแปลกตามาก อยากลองขับมาก และที่ชอบคือรองรับตัวของ AC เนี่ยถึง 22 กิโลวัตต์ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ รถด้านหน้าเราวันนี้ครับ New Toyota bZ4X Minorchange นะครับ รถนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคัน ก็ถือว่ากลับมาทำตลาดอีกรอบนึงสำหรับ bZ4X ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยจะมีจำนวนไม่จำกัดแล้วนะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เคยนำตัวของ bZ4X เข้ามาจำหน่ายเนี่ยจะเป็นจำนวนที่จำกัด ครั้งนี้เป็น Mass Product เรียบร้อย ใครสนใจสามารถจองได้เรื่อยๆ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยจะมีให้เลือก 2 รุ่นย่อยด้วยกัน ก็จะมีตัวเริ่มต้นนะฮะ เป็นตัวขับเคลื่อนล้อหน้าราคาคาดการณ์เนี่ย1,500,000 บาท แล้วก็ตัว All Wheel Drive ด้านหน้าเราขับ 4 ราคาคาดการณ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ1,600,000 บาท น่าสนใจมากรถคันนี้เพราะว่าหลังจากเปิดรับจองสิทธิ์ไป ตอนนี้ก็มียอดจองเนี่ยเกิน 1,000 คันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีการเปิดราคาอย่างเป็นทางการเนี่ยเร็วๆนี้แล้วก็ส่งมอบรถให้กับลูกค้า ซึ่งใน 2 รุ่นที่ Toyota เนี่ยเอาเข้ามาจำหน่ายนะฮะ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ไม่เยอะนะฮะ ระหว่างตัวเริ่มต้นขับหน้ากับตัวขับ 4 จะแตกต่างกันในเรื่องระยะทางการวิ่งนะครับ ในตัวขับ 4 เนี่ยชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งจะวิ่งได้ 570 กิโลตามมาตรฐาน NEDC ส่วนในตัวเริ่มต้นจะวิ่งได้ไกลกว่านะครับ 600 กิโลตามมาตรฐาน NEDC แล้วก็แตกต่างกันที่เรื่องของแรงม้าที่รุ่นเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 224 แรงม้า และในรุ่นท็อปเนี่ยอยู่ที่ 343 แรงม้า แล้วก็จะมีพวกชุดเครื่องเสียงที่ในรุ่นท็อปจะได้มาเป็น JBL นะฮะ แล้วก็ลำโพง 9 ตำแหน่ง แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเราจะได้ 6 ตำแหน่ง แล้วก็จะมีเรื่องของโลโก้ด้านท้ายนะตัวรถ ที่ผมบอกมาทั้งหมดนี้จะเป็นจุดที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นหลังจากนี้สิ่งที่ผมบอกไปเนี่ยไม่ว่าเราจะเลือกตัวเริ่มต้น หรือจะเลือกตัวท็อปเราจะได้มาเหมือนกันหมดเลยนะครับ ถ้าเริ่มจากดีไซน์ด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะได้ดีไซน์ด้านหน้าเป็นแบบ Hammerhead นะครับ คล้ายๆกับตัวของ Toyota Camry ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นั่นแหละ พวกไฟหน้า 2 ชั้นตรงนี้ดูสวยดี เป็นไฟแบบ LED คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ 4 ตำแหน่ง มีกล้องรอบคันมาให้ ขนาดแบตเตอรี่คันนี้เนี่ยอยู่ที่ 73.11 กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็ขนาดแบตใหญ่อยู่ รองรับ AC เต็มระบบเลย 22 กิโลวัตต์ เขาบอกว่า AC เนี่ยถ้าชาร์จไฟให้เต็มเนี่ยใช้เวลาเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง เพราะว่ารองรับได้แบบเต็มๆแล้วถ้าบ้านไหนเป็นไฟ 3 เฟสนะฮะ รองรับตัว AC ได้ 22 กิโลวัตต์ ก็จะชาร์จไฟไม่นาน แต่ว่าถ้าเป็นชาร์จแบบ AC แบบ 6 กิโลวัตต์ 11 กิโลวัตต์เนี่ย อันนี้อาจจะนานหน่อย ซึ่งการชาร์จไฟ AC ตรงนี้เพิ่มขึ้นจากตัวก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ได้มาเต็มแล้วสำหรับ AC ส่วน DC ชาร์จเท่าเดิมนะครับ 150 กิโลวัตต์แล้วก็ได้มาเป็นล้อขนาด 20 นิ้ว เป็นลาย two-tone แบบนี้ยางติดรถที่มาเป็นของดันลอปนะฮะแต่ชอบลายล้อลายล้อดูสวยดีแล้วลองสังเกตดูว่าซุ้มล้อของตัวนี้จะขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะเป็นสีดำนี่ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยซุ้มล้อของ bZ4X เนี่ยจะใหญ่นิดนึงตั้งแต่ตัวก่อนหน้านี้แล้วนะฮะนี่นะครับมีที่ชาร์จอยู่ด้านข้างตรงนี้ก็ทั้ง AC DC อยู่ตรงนี้เลย นะจะไม่ได้อยู่ที่ด้านหลังนี่แล้วก็ปิดเข้าไปคันนี้ Blind Spot มีมาให้อยู่แล้วสีตัวถังคันนี้จะมีให้เลือกเนี่ย4สีด้วยกันนะครับก็จะจับคู่ตามสีเลยความยาวตัวรถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.6 เมตรนะครับความกว้างเนี่ยประมาณ 1.8 แล้วก็ความสูงเนี่ยประมาณ 1.6 ระยะฐานล้อเนี่ยอยู่ที่ 2,850 มิลลิเมตรก็ถือว่าเป็นระยะฐานล้อที่ใหญ่อยู่เหมือนกันแล้วเดี๋ยวไล่มาที่ด้านท้ายเลยดีไซน์ด้านท้ายจะแฟลตลงมาเลยนะตรงนี้ออกแนวแบบเหมือนรถคูเป้นิดนึงนะฮะนี่ด้านท้ายไฟ LED อยู่แล้วนะฮะแล้วนี่ตัวท็อปจะมีโลโก้ AWD มาให้ที่จะแตกต่างจากตัวขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้4ตำแหน่งออปชั่นให้มาค่อนข้างจัดเต็มนะฮะให้มาดูดีเลยในครั้งนี้ ท้ายเปิดไฟฟ้านะ นี่ พื้นที่เก็บสัมภาระก็เก็บได้เยอะอยู่นะครับระดับหนึ่งเลยนี่ด้านล่างก็มีที่เก็บของนิดหน่อยแล้วก็มีตัวที่ชาร์จฉุกเฉินมาให้ด้วยนะฮะของ Toyota มีม่านบังต่างๆมาให้ลำโพงนะตัวท็อปได้มาเป็นของ JBL นะอยู่ตรงนี้มีหลอดไฟมีอะไรมาให้หมดนะฮะก็ถือว่าเก็บของได้เยอะดูดีเลยนะฮะสำหรับพื้นที่เก็บของท้ายก็ปิดไฟฟ้าอยู่แล้ว ส่วนดีไซน์ภายในดีไซน์มาค่อนข้างจะ แปลกหูแปลกตามากไม่ค่อยคุ้นเคยเลยเวลามารีวิวรถ Toyota นะคันนี้ถือว่าดูดีเลยนะภายในของ bZ4X ครั้งนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอกลางเนี่ยขนาด 14 นิ้วนะครับก็รองรับตัวของ Android Auto Apple CarPlay อยู่แล้วมีระบบกรองอากาศมาให้ด้วย Nano E และนี่มี Wireless Charge มาให้2ตำแหน่งเลยนะครับวางกันได้จุใจมีไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือ X Mode นะครับ X Mode นี้จะมีในตัวท็อปเท่านั้นนะฮะถ้าไปเลือกตัวขับหน้าเนี่ยจะไม่มีมาให้เพราะว่ามันเอาไว้ใช้ในกรณีที่ขับขี่เป็นแบบออฟโรดเกียร์ก็ดูดีนะเป็นแบบหมุนๆมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มาให้กล้องรอบคันมีมาให้อยู่แล้วตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะ2ใบแล้วก็แผงคอนโซลเนี่ยก็สัมผัสเป็น soft ดูดีเลยมาพร้อม Ambient Light นะ Ambient Light เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะ64 สีแล้วก็เนี่ยมีลำโพง JBL มีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะฮะขนาด 7 นิ้วแน่นอนนะครับตัวของ bZ4X มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense เต็มระบบนะครับ Adaptive Cruise Control อะไรพวกเนี้ยมีมาให้ใช้งานทั้งหมดนะระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆมีมาให้จัดเต็มสัมผัสต่างๆของแผงประตูเนี่ยก็เป็น soft นะสัมผัสดูดีมากตัวนี้มี Memory Seat มาให้ด้วย2ตำแหน่งเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะฮะก็ถือว่า ให้มาจัดเต็มนะ เอาจริงๆถือว่าดูดีเลยออปชันเนี่ยให้มาค่อนข้างจะดีเนี่ยกระจก2ฝั่งมีไฟให้ด้วยอันนี้แจ๋วนะฮะ เนี่ยออปชันค่อนข้างจะดูดี กระจกมองหลังตรงนี้ก็เป็นแบบจอดิจิตอลด้วย จัดเต็มไม่ค่อยคุ้นเคยเลยนะปกติเราจะไม่ได้เห็นอะไรที่มันเวอร์วังอลังการขนาดนี้นะบ่งเบาะนะวัสดุการเจาะรูระบายอากาศนะครับเดินด้ายสีเทา สัมผัสดูดีเบาะนั่งสบายนะมีการโอบตัวเข้ามาด้วยนิดหนึ่งอยากลองขับมาก ดูดีเลยครับสำหรับด้านหน้าแล้วก็พื้นที่เก็บของนะฮะ อ๋อเปิดได้แบบ2ฝั่งนะฮะนี่ ด้านในก็เก็บของได้เล็กน้อยไม่ได้เยอะมากไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะบริเวณนี้และมีอีกหนึ่งระบบนะครับอันนี้แจ๋วมากเป็น Safe Exit นะครับเวลาเราจะลงรถเนี่ยถ้ามีรถมาจากด้านหลังเป็นเหมือนระบบเตือนเวลาเราจะเปิดประตูรถถ้ามีรถหรือว่ามีอะไรเข้ามาด้านหลังเนี่ยก็จะมีไฟสีแดงบริเวณนี้ขึ้นมาเตือนนะฮะอันนี้เป็นระบบที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะถือว่าเจ๋งมากระบบนี้ต่อที่พื้นที่นั่งแถว2นะฮะก็ถือว่า legroom เนี่ยเหลือเยอะดีนะครับแล้วก็พื้นด้านล่าง มีเนินขึ้นมานิดเดียวเองไม่ได้สูงมากก็ดูค่อนข้างจะ clean สายตานะดูโล่งดีมีแอร์แถว2มาให้ด้วยและตรงนี้มีพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น Type C มาให้2ตำแหน่งเป็น Type C หมดแล้วพื้นที่ตรง legroom นี่ก็ถือว่าดีเบาะนั่งโอเคนะแต่ว่า headroom ของผมเหลือไม่เยอะนะตอนนี้วัสดุด้านหลังก็สัมผัสเป็น soft นะฮะผสมกับ hard ทั่วไปตรงแผงประตูตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกอย่างนี้ แต่ก็ภายในถือว่าดูดีที่วางแก้วน้ำมีมาให้นะครับ2ใบตรงนี้แล้วก็มีหลุมเก็บของอีกนิดหน่อยเพราะว่าตรงแผงประตูเนี่ยก็ยังมีที่วางขวดน้ำวางเพิ่มเติมได้อยู่เหมือนกันแล้วก็มีนี่ด้วย Panoramic Moonroof นะฮะมาพร้อมกับม่านอันนี้ดีมากเพราะว่าบางทีหลายๆคันมีติดตั้งมาให้แต่ว่าไม่มีม่านไฟฟ้ามาเนาะมันก็ร้อนแต่ว่าถ้ามีม่านมาก็ช่วยได้เยอะนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์ติดตั้งเพิ่มเติมกันเองแล้วแล้วก็คันนี้เนี่ยที่เขามีการปรับเพิ่มขึ้นมาอีกจากตัวก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของ Airbag นะครับหรือว่าถุงลมเพิ่มมา1ตำแหน่งจะเพิ่มมาที่บริเวณเข่าของคนขับด้านหน้าโดยรวมเนี่ยรถออกมาดูดีเลยนะฮะสำหรับตัว bZ4X คันนี้เดี๋ยวเราลงไปสรุปภาพรวมกันดีกว่าครับ แล้วก็สำหรับ New Toyota bZ4X นะครับก็จะมาเป็นแพลตฟอร์มแบบ eTNGA นะฮะแล้วก็ครั้งนี้เขาบอกว่ามีการปรับช่วงล่างใหม่ด้วยให้มีความกระชับขึ้นมีความ firm ขึ้นจากตัวก่อนหน้านี้นะฮะเขาก็มีวิดีโอทดสอบให้เราดูด้วยว่าช่วงล่างเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆนะฮะแล้วก็ถ้าพูดถึงโดยรวมของตัวรถเนี่ยถือว่าน่าใช้มากน่าสนใจมากออปชั่นถือว่าได้มาดีและถ้าเทียบกับครั้งก่อนก็ได้ขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับแรงม้าแรงบิดเยอะขึ้นออปชันโดยรวมก็ถือว่าให้มาจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับขี่ Toyota Safety Sense อุปกรณ์พื้นฐานที่หลายๆคนอยากได้กล้องรอบคันเซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลังมีมาให้ทุกอย่างนะฮะและที่ชอบคือรองรับตัวของ AC เนี่ยถึง 22 กิโลวัตต์นะฮะเพราะว่า เอาจริงๆเนี่ยบางคนใช้รถมากลับมาชาร์จบ้านทุกวัน ถ้าใครสามารถชาร์จ AC ได้ 22 กิโลวัตต์อยู่แล้วเนี่ยระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยค่อนข้างจะเร็ว ทุกคืนที่เรากลับมาจอดที่บ้านเนี่ยเราจะได้แบตเต็มร้อยทุกครั้งก่อนเราออกไปทำงานนะฮะอย่างนี้ก็หรือว่าไปใช้งานต่างๆ มันค่อนข้างจะโอเคเนาะตรง AC ตรงนี้และ DC ชาร์จมันก็เพียงพออยู่แล้วนะฮะ 150 กิโลวัตต์ ตู้ชาร์จข้างนอก 50 กิโลวัตต์ 80 กิโลวัตต์ รองรับเพียงพอทั้งหมด หรือว่าใครสนใจเนี่ยก็จะมีตัว wall charge ของ Toyota อันนี้เขาก็มีขายเหมือนกัน จะมีให้เลือกนะครับแบบ 1 เฟส 7 กิโลวัตต์ แล้วก็ 3 เฟส 22 กิโลวัตต์ ตามที่รถคันนี้เนี่ยรองรับเลยนะฮะ แล้วก็ทุกคนคิดเห็นยังไงนะฮะกับ Toyota bZ4x ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ